สองครับสอง
ไปดอกเอ็นเพิ่นใหญ่
โอ้ยครับ ปลาปลาหยังปลาข้าวหรือปลาตองเห็นมาครับ โอ้โห
ผัวเพิ่นให้กำลังใจเสือแดงนึงเพิ่น
มาแล้วครับบาทนี้มาแล้ว จากลูกครับ
ยืดจะจริงป่า
เอาแล้วนะครับเนาะ เอาแล้วครับเอา บาทแรกมันๆครับ มาครับ ครับเนาะ มาเบิ่งครับเอาแบบใกล้ๆเลยครับจอๆเลยนะครับมือนี้ นะครับ ยังยังครับยัง ทางไหนครับทางไหนครับทางไหนครับ เบิ่งนี่ครับเบิ่งนี่ครับ โอ้ยปลาขาวครับ อือหือนะครับตั้งหลายตัวนะครับเนาะ เบิ่งสะดุ้งใหญ่ครับเบิ่งสะดุ้งใหญ่ โอ้ยเต้นอยู่ในสะดุ้งใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับ สะดุ้งใหญ่ครับสะดุ้งใหญ่ โอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับทั้งนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้ยปลานางครับ ตัวงามครับ ตัวงามครับ พูดนะครับ ปลาตัว สะดุ้งไงสะดุ้งดำนะครับเนาะปลาเฮ้ย ครับ บ่แม่นปลาหลายนะครับท่านผู้ชมก็โอ้โหพุ่นนะครับ กองเสียนะครับข้างบนพุ่นนะครับเนาะเต็มเลยครับสะพาน นะครับเพิ่นมาให้กำลังใจนะครับเนาะ โอ้ โอ้โห เอาแล้วครับปลากระสูดครับ พูดนะครับอะไรปลาปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน โอ้แม่ใหญ่อยู่นะครับเนาะ โอ้ยครับบ่นะครับ สะดุ้งใหญ่ โอ้โถ ตักเทือสองเทือบ่ทันเบิดนะครับเนาะ นะครับ ปลา ปลาขาวนะครับเนาะปลาใหญ่ย่างย่างวันขึ้นนะครับเนาะ ว้าโถ ไปแล้วล่ะ อ๋อนะครับเนาะ หักกลับมาหักย่ำนี่นะครับเนาะช่วงแรกๆนะครับเนาะ เอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนครับเปลี่ยน สะดุ้งใหญ่ตัวพุ่นนะครับ โอ้ย โอ้ยพูดนะครับพูดนะโอ้ย อยู่แล้วครับอยู่ในสะดุ้งใหญ่นะครับเนาะ อ๋อปลาตะเพียนกระตือครับข้างฟัง อ้วนนะครับบโดปัชโด นั่นบ่ โอ้น่ะ โอ้ โอ้คุณครับแต่ ไม่นังไปแล้วบ่ เรียบร้อย โอ้ยครับ ตักบอนไหนนะครับโอ้ปลา มีปลายังมีปลา ปลาชะโดก็ปลายังก็ปลาข้าวบ่ปลาโดปลาโดก็ปลาข้าวบ่
ปลาตองไปใช้เบิร์ดเอา
โอ้นะครับ
ปลาตองกับปลาโด
อ๋อ โถ สะดุ้งดำ ยังยังตาบ่ทันใดครับสองโอ้โหนะครับสองเลยนะครับเนาะสะดุ้งใหญ่พื้นนั่นนะครับเนาะ โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้ยสะโดใหญ่ครับสะโดใหญ่โอ้ โอ้ หัวข้าวหัวสะโดเอ้า ปลาข้าวนะครับเมื่อกี้นี่ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยนะครับ เสียดายน้ำเงินนะครับเนาะ ทางนี้ยั่งนะครับทางนี้ไม่เห็น ป่าบ้านมานะครับทางไหน
ไปแล้ว บอกมาหาขอแล้ว
ไป ไปยังไปยังไปตองกายนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับเอ้ยเขาหนังฟังเรียบร้อยแล้ว <laughs> นั่นดีครับนั่นดีอุ้ย ครับเนี่ยยังงามเลยครับเนาะ มาเลยครับมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ตัวงามๆเลยนะครับเนาะ โอ้ บอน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 อยู่ข้างสะดุ้งนะครับเนาะ เอาทั้งแหทั้งสะดุ้งเอาครับ ขาสั้น ขาสั้นสะดุ้งสั้นตึ๊ด โอ้ยนะครับเนาะ เดี๋ยวเข่าแล้วครับเข่าแล้วเข่าแล้วบุ้ยแล้ว
พ่อพ่ออย่าพ่ออย่าดึงอย่าดึง
โอ้ โอ้สองครับสอง สองครับสอง
ไปดอกเอ็นเพิ่นใหญ่
เอาแล้วครับเข่าหนึ่งตัวแล้วครับ เอาตัวที่สองครับตัวที่สอง ตัวที่สองยังยังครับยัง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 บ่เธอท่านถือไล่ บ่ท่านถือไล่ รุ่นครับรุ่นรุ่นซ้อยกันเอาเรียบร้อยครับเฮ้ยสุดยอดนะครับ บาทสอง แหมมาเป็นคู่นะครับ โอ้หุ่นหุ่นครับหุ่นหุ่นครับหุ่น ปลายังนั่นน่ะ โอ้นะครับ จับคนมุมกล้องว่าได้ โอ้นะครับ โอ้โหตัวใหญ่ นะครับน่าจะสอง สองนะครับน่าจะได้สองนะครับสองอัพอยู่นะครับเนาะ ใจเย็นครับใจเย็น มันโอ้ ได้แล้วครับบาทนี่นะครับเข่าถุงปลานี่แหละครับ โอ้โหนะครับมาแล้วครับมาแล้วโอ้โห อืมอืม เฮ้ย หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว นั่นไง เออ โอ้เอาดีครับสะดุ้งเพื่อนนี่นะครับถือหม่องนะครับเนาะ ยังยังยังบ่ยอมนะครับยังบ่ยอม นะครับยังดื้ออยู่นะครับเนาะ ยังดื้อครับยังบ่อวยหัวมาอยู่นะครับเนาะ เอา นะครับเรียบร้อยนะครับเข่าถุงยางเรียบร้อย โอ้ยเอา เอา <laughs> ดังบุกเลยนะครับเนาะ อยู่แล้วครับ อยู่ไปโอ้อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วเออเออ โอ้ยครับ ปลาปลายังปลาข้าวหรือปลาตองเห็นมาสัก เอาใส่เรา โอ้ยัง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  โอ้ ปลาตองนะครับปลาตอง โอ้ยนะครับบักไงเลยนะครับตัวนี้ อ่ะนะครับ มีแห้งขิ้งขึ้นมาแล้ว <laughs> เออโถ เอาเปลี่ยนแล้วครับ ปอกซ้ำบ่ มันห่างมันห่างนะครับเนาะ ฝานั่งบ่นะ ปาดโถ นะครับโอ้ย
บ้านเอารถตัวหน้าบ้านเอาจากตลาด
โอ้ยพอดะ สองตัว โอ้ยเนาะ กล้าไปกินน้ำแม่ไงนะพ่อแม่แม่หน่อย <laughs> แม่ไงเดี๋ยวนี้
เจ้าว่าทิมไปยังพูดมันเต็งอย่าลาดนั่น
ฟองไก่ครับ
สิโยกจังเลยวะ
เรียบร้อยนะครับ ทางนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
ย่าเจ้าจะมาเอาน้อยลงอีหยัง
ปะตองไก่นะครับเนาะ ปะตองไก่เห็นไล่มันแล้ว บอบอนะครับบอบอ อ่า ตัวใหญ่ปันใดนะครับเนาะ นั่นแหละครับได้อยู่นะครับลาบเหนียวลาบเหนียวลาบเหนียว เอาไปจากไหน
เออผัวพันหายกำลังใจเสือแดงยังเครื่องสะพาน
เอา
ใจดิ
ต้องเข่าของซะก่อนนะครับ
เมีย เมียก็เอาว่าท่านผัวเพิ่นให้กำลังใจว่า
อ๋อได้แล้วครับบาทนี่ <laughs> ลงถุงแยง <laughs> แล้ว เอามาแล้วมาแล้วเฮ้ย โอ้ยเปลี่ยนน้ำสะดุ้งครับเพิ่นเปลี่ยนสะดุ้งไม่ลงบาทแรกเลยครับ อืม เปลี่ยนน้ำสะดุ้ง เปลี่ยนน้ำหัว <laughs> โอ้ยจังนั้นอยากมีส่วนร่วมเพิ่นว่านะครับเปลี่ยนน้ำเพิ่นนะครับเนาะ หานะครับ นะครับมาแล้วครับยิ้มได้แล้วครับมีแห้งแล้ว โอ้ยเก่งคักนะครับเนาะน้ำลึกๆเพิ่น ยกสะดุ้งได้นะครับเนาะ เป็นจังไดครับรุ่นรุ่น ยังยังบ่เข้ามานะครับเนาะยังบ่เข้ามานะครับ
โอ้บาทแรกเลยเว้ย
อืมนะครับเนาะ
ท้องก็ยังวะ
โอ้ใส่ซื้อไปเลยบ่ครับสะดุ้งตลาดนี่ นี่สะดุ้งปลาตองแม่นี่นะครับบาทแรกจัดปลาตองทันทีเลย บาทสองสิบปลาข้าวโซ่ละบาท อืมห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 ืม
นี่ละของแท้ไป
มาแล้วครับมาแล้วสอง ปลานั่งมาครับอันนี้ปลาเสี่ยม อ้าว ขึ้นมาให้ชมหน่อยเดียวครับไปแล้วครับ สะดุ้งบนหางนะครับเนาะ หาปลามือสองยกครับยกรัด มาแล้วครับ โอ้นะครับ เพิ่นก็สิขึ้นอยู่นะครับสักไข่เอาพื้นนี่ลงแต่ที่แรกๆว่าซั่นเพิ่นว่า อืม
มันเอาลงมือวานนี่นะเร็วกันเลยจะเปลี่ยนจาก
ว่าสิเปลี่ยนสะดุ้งพื้นนี่พักมันบ่
พักว่าซั่น
หมันอยู่นะครับเนาะสะดุ้งเพิ่นเอาสะดุ้งนี่ลงกันเลย โอ้มาแล้วครับบาทนี้มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว
ตัวเท่านั้นไม่ขาดหรอก
สะดุ้งครับสะดุ้งสะดุ้งฟังครับนะ
มันน้อยโต
อืม
ปลาตองก็ลอยซาวบนไหปลานางลอยซาวเด้ ปลานางละสามร้อย
คุณอ่ะเออ
ข้างมันเลย
เดี๋ยวหาน้ำตุ่นกันแล้วก็เก่า
จากลูกครับ
ยืด
เยอะจะจริงป่า
ปาน
หกโล
อย่าเฝ้าทานน้ำในสิ
ห้าโลแปดห้าโลเก้า
ห้าโลเก้า เนี่ย
ใส่ถุงนะใส่ถุงใส่
ตัวน้อยๆเดี๋ยวมีคนสร้าง
ว้ายอย่าว่าจะสั่นทอแม่ตัวสีเข่าเด้อแม่
จะได้อย่าล่มนะได้สิ
ย้ำมาแรกมันได้ไปบีบแขนบีบขาอยู่บ่
ใส่ผู้
ยกสะดุ้งเนาะพอที่แล้ว
บอกผู้อยู่ใต้นะ
นี่ยัง
อยู่ใต้
โอ้ยพูดเขาไปขายผู้อื่นแล้วพูด
แม่นผู้ไม่
ไปแล้วพูดอยู่ใต้น่ะเขาขึ้นจากงานก็ไปพูดแล้ว
มามา
ตัวน้อย
เออมามา
ขอเติมอีกห้าสิบบาทนะ
บ่ยากเอาคอยให้เจ้า ขอบคุณค่ะ
อืมย่างปลาด่างนะครับ
ปานางบ่ให้ ปานางบ่ให้ มือนี้บ่ให้
<laughs>
ไปได้เดี๋ยว